สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำอาหารอีกแล้วนะคะ อาหารเหนือค่ะ แกงยอดฟักทองใส่เห็ดค่ะ เห็ดหลินขาวค่ะ พอดีเปิดตู้เย็นดู อ้าว มียอดฟักทองนะคะ น้องสาวคุณตาฝากมาจากลำพูนเนาะ คุณตาไปลำพูนนะคะ เขาปลูกผักขายเยอะเลยนะคะ ผักปลอดสารพิษเนาะ แล้วก็เห็ดนี่ลูกสาวซื้อมานะคะ เห็นอยู่ในตู้เย็นก็เลยแกงผักแกงยอดฟักใส่เห็ดดีกว่านะ แกงเมืองๆนะคะ ไม่ใส่หมูไม่ใส่ปลาย่างนะคะ ใส่แต่เห็ดกับปลาร้าค่ะ นะคะ ใส่ปลาร้ากะปินะคะ กับผงปรุงรสรสดีเนาะ ผงนัวนะคะ กับพริกก็นี่พริกแดงนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ ก็แค่นี้แหละค่ะ แกงง่ายๆนะคะ สูตรบ้านๆค่ะ สูตรโบราณนะคะ เดี๋ยวมาช่วยกันทำนะคะ เราเด็ดผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเห็ดล้างผักเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ต่อไปเราก็มาแกงนะคะตำน้ำพริกก่อนเนาะ นี่ค่ะ น้ำพริกกำลังจะตำนะคะ เดี๋ยวขอตำน้ำพริกก่อนนะคะ ตำน้ำพริกค่ะ อุ๊ยกระเด็น กระเด็นใส่แขน ร้อนนะเนี่ย เสียงปั๊มน้ำดังหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่หลังบ้านเนาะ ในครัวย้ายมาหลังบ้านก็อยู่ใกล้ปั๊มน้ำเนาะ เพราะว่าที่บ้านต้องใช้ปั๊มนะคะ ปั๊มจากแท้งค่ะ ถ้าใช้จากประปาหมู่บ้านนี้น้ำจะไม่แรงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บใส่แท้งค่ะ เวลาเราใช้เราก็ดูดจากแท้งไปใช้เนาะ เพราะว่าที่บ้านมีเครื่องซักผ้าด้วยเนาะ ใช้น้ำเยอะ กระเทียมหอมค่ะ ให้เด็กๆเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ เล่นอยู่ปิดประตูไว้นะคะเนี่ย ไม่งั้นมากวนค่ะ ทำกับข้าวทีโอ้ย คนเล็กนะเดี๋ยวก็เอาพริก เดี๋ยวก็เอากระเทียม เดี๋ยวก็เอากะปิ เหนื่อย เดี๋ยวขอตำก่อนนะคะ ตำเสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกค่ะ ใส่กะปิค่ะ กะปิหมดเลย นะคะ เดี๋ยวปลาร้าเราค่อยไปใส่ในหม้อเนาะ ใส่กะปิไปก่อน เอาละเป็น หม้อเดือดแล้วค่ะ เรามาแกงกันเลยนะคะ ใส่พริกก่อนค่ะ รู้สึกน้ำจะเยอะไปนะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดน้ำผักก็จะออกอีกเนาะ ใส่ปลาร้าก่อน ใส่กะปิไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราใส่ปลาร้าอีกค่ะ นัวๆเลยค่ะ พริกตำหยาบนะคะ ปรุงรสไปเลยค่ะ ผงนัวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ชิมดูน้ำมันก่อนนะคะ โอ้ยังไม่ได้ทันใส่เห็ดใส่อะไรเลยอร่อยแล้วน้ำ ตอนนี้เราใส่เห็ดก่อนนะคะ เห็ดจะสุกช้ากว่าผักนะคะ ใส่เห็ดก่อนค่ะ อร่อยแน่ วันนี้นะคะ ชอบมากอาหารพื้นเมืองนี่นะคะ ไม่ต้องมี หมูมีเนื้อมีน้ำมันมีอะไรนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ผักนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อค่ะ มาใส่ผักกันเลยค่ะ ผักเราจะใส่ไม่นานนะคะ วันนี้รู้สึกแกงเยอะนะเนี่ย ชอบค่ะผัก เราต้องรีบเอาแกงเนาะ ผักนี้เก็บไว้หลายวันมันก็จะดำนะคะ ยอดมันจะดำนะคะ นี่ได้2 วันแล้ว ได้2 วันแล้วก็เลยรีบเอามาแกงเนาะ ดูเยอะแต่เดียวก็คงยุบไปเนาะ คงเหลือไม่เยอะ นี่ แกงพื้นบ้านพื้นบ้านนะคะ อร่อยค่ะ ชอบค่ะ แกง พื้นบ้านแกงพื้นเมืองอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ใส่น้ำย่านางนะคะ เพราะว่า คนเหนือเนาะไม่ค่อยชอบกินน้ำย่านางกันนะคะ แต่คั้นกินสดๆคุณยายกินนะคะ เพราะว่า ลดกรดยูริกค่ะ นะคะ แต่เอามาใส่แกงอย่างเงี้ยไม่รู้นะ มัน ไม่เคยกินเนาะตั้งแต่ เด็กๆเนาะ พ่อแม่ไม่ได้ทำให้กินเนาะ ส่วนมากเขาไม่ค่อยนิยมใส่แกงกันนะคะ ชิมดูก่อนนะคะ สุกแล้วค่ะ แกงเห็ด แกงผัก ยอดฟักทองใส่เห็ดสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่าผัก อร่อยไหม อร่อยมาก ปิดแก๊สเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเราใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกง ยอดฟักทองใส่เห็ด เห็ดอะไรเนาะ หลินขาวค่ะ อาหารเหนือนะคะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณยายด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะไม่พลาดคลิปอาหารเหนือต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ